กระจาบอกลายนะครับ ซึ่งทำสวยกว่ากระจาบทองนะครับ มันจะเป็นถุงเลยนะครับผม แล้วก็เป็นซุ้มนอนนะครับ นี่แหละครับ ลักษณะของของเขานะครับ ดินนี่พอกเต็มเลยนะข้างล่างนะครับผม เห็นอกไหมฮะ ตรงคอนะครับ มันจะลายๆหน่อยนึงท่านผู้ชม กระจาบอกลายนะครับผม ทำรังต่ำไม่เหมือนกับ กระจาบธรรมดาที่สูงแบบยอดมะพร้าวยอดตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้กำลังสร้างรังเห็นไหมอกเขาจะลายครับ กระจาบทองก็ทองไปเลยนะครับ สีเหลืองอร่ามไปเลย ส่วนกระจาบธรรมดาก็อกจะนวลๆออกเหลืองนิดๆไม่เหลืองมากนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรังเปนอนตัวผู้นะครับ ของกระจาบอกลายนะครับผม อันนี้เป็นรังวางไข่นะครับ มีลูกแล้วนะครับผม ไม่ใช่รังเมื่อกี้นะครับ มันมีหลายรังนะครับ อันนี้ก็เป็นรังเปนอนของตัวผู้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตข้างล่างที่ดำๆนะครับ มันจะเป็นดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นั่นนะครับ ดินนะครับผม คือมันถ่วง ความฉลาดของนกนะครับ มันจะเอาดินเหนียวเนี่ยมาถ่วงนะครับ ไม่ให้รังเนี่ยปลิวไปตามลมมากมายนะครับผม อันนี้คาบดินมาถ่วงนะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อันนี้เห็นจะๆแล้วครับผม ยัดนะครับ เพื่อถ่วงรังนะครับ ความฉลาดของกระจาบนะครับผม แสงโอเวอร์ไปหน่อยนะครับผมเพราะข้างหลัง คือข้างหลังนั่นมันมันมันจ้าจัดนะครับ ก็เลยขาวโพดเลย ตัวเมียนะครับที่เข้ามาทีหลังเนี่ยนะเนี่ยนะครับ ก็ได้คู่ครับผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ทำหลอดรวงยาวลงมานะครับ ส่วนเจ้าหลังโน้นนะครับผมซ่อมอยู่นะครับ